สวัสดีครับ ก็มีเกมมารีวิว ให้ฟังอีกเกมนะครับ เกมนี้ชื่อเกม Isle of Skye ก็เป็นเกมที่ได้รางวัล เกมยอดเยี่ยมแห่งปี ประเภทผู้ใหญ่ใช้ความคิด ผมเรียกว่าเกมถ้วยดำปีที่แล้วที่ได้เกมนี้ก็เกม Room Service ความเจ๋งคือไอ้คนออกแบบเกม Room Service กับไอ้คนออกแบบเกมนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกัน มันได้รางวัล2 ปีซ้อนแล้ว มันเก่งมาก เกมนี้ก็หลักๆก็เหมือนเกมแบบประมูลตั้งราคาซื้อขาย manage เงิน แล้วก็จั่วไพ่ออกจากจั่วแผ่นออกจากถุงแล้วมาวางๆอะไรเงี้ย กติกาไม่ซับซ้อนนะ แต่เล่นแล้ว ตอนแรกผมเฉยๆ แต่เล่นไปสักพักแล้วก็แบบเอ้ยเกมนี้มีของ เกมนี้มีของ เกมนี้มีของ เกมนี้เล่นได้ลึก เกมนี้ถือว่าไม่แย่ เหมาะที่จะพกพาไปได้ แล้วก็สอนคนอื่นเล่นไม่ยาก เล่นให้ฮาก็ได้ เล่นให้ลึก ก็ได้ ไม่ลึกมากแบบเท่าไอ้เกมยากๆ แต่มันก็ลึกแบบที่แบบก็ฟิน ก็ฟิน ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ อ่ะ มาดูกันครับว่าเกมนี้เล่นยังไง มาดูวิธีเล่นเกมนี้กันนะครับ วิธีการเล่นเกมนี้เริ่มจากการ set up ก่อนนะครับ อันนี้คือกระดานตรงกลางหยิบมาวาง แล้วก็ตรงกระดานตรงกลางเนี่ยมันจะมีช่องหน้าต่างอยู่4ช่อง จะมีแผ่นนี้เนี่ยเยอะมากเลยประมาณ16อัน เราหยิบมั่วๆมา4อันวางเรียงตามช่องหน้าต่างอย่างนี้นะครับ อ่ะอันที่1อันที่2คือเอาเม็ดสีดำมาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นรูปถ้วยๆ1 2 3 4 5 6วางไว้ตรงนี้ ถ้าเล่น2ถึง4คนให้ใช้ตรงนี้มันจะมีตัวเลขบอกว่า2หรือ4คน แต่ถ้าเล่น5คนให้พลิกกระดานอีกข้างเล่นอีกข้างหนึ่ง ผู้เล่นแต่ละคนเลือกสี สมมติมี3สีเลยผมเล่น3คนในเกมนี้ ก็เอาสีของตัวเองมาวางไว้สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว หยิบบ้าน หลังคานี่ที่เป็นรูปปราสาทเนี่ยที่มีหลังคาสีฟ้าก็ใครสีฟ้าก็สีฟ้ามา ใครสีเขียวก็สีเขียวมา ใครสีแดงก็สีแดงมา แล้วก็เอาอันนี้ฉากกั้น ฉากกั้นเนี่ยมันจะมีสีที่แตกต่างกันไปอยู่ ใครชอบสีอะไรก็เมื่อกี้เลือกสีอะไรก็เอาฉากกั้นตัวเองมา แจกขวานคนละอัน แจกขวานคนละอันวางซ่อนไว้หลังฉาก แล้วก็ อันนี้กลมๆเนี่ยครับ อันนี้คือ start player ใครเริ่มเล่นเป็นคนแรกให้วางไว้หน้าตัวเองว่านี่คือคนเล่นคนแรก เสร็จแล้วครับวิธีการ set up เกมนี้ ต่อมานะครับก็เริ่มเล่น การเริ่มเล่นเนี่ยเกมนี้เนี่ยมันจะมี step อยู่ย่อยๆอยู่6 step เล่นทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือนับรอบไง เล่นทั้งหมด6รอบจบ แต่ละรอบมีทั้งหมด6 step ย่อยๆ แต่ละ step มีอะไรบ้างดูข้างหลังนี่ มันบอกกันหมดแล้วว่า1ถึง6ทำอะไรบ้าง ทุกคนจะทำพร้อมๆกัน อันนี้ผมหงาย1อันมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันแรกคือหยิบเงิน เลข1คือเป็นรูปนี้คือหยิบเงิน หยิบเงินคืออะไร ดูที่ปราสาทของเรา ปราสาทของเราเนี่ยมันมีเลข5บาทอยู่ ทุกคนได้เงิน refill เริ่มต้นคนละ5บาท อ่ะ เอาไป5บาท เก็บไว้อย่างนี้ ทุกคนได้คนละ5บาทง่ายๆ จบแล้วครับ step ที่1ทุกคนได้เงินคนละ5บาทเห็นไหมง่ายดี step ที่2จั่วแผ่นจากถุงมา3แผ่นแล้ววางเงินนี่คือถุงครับในถุงนี้จะมีแผ่นอยู่เพียบเลยอ่ะจั่วมาคนละ3แผ่นแล้ววางเงิน คือยังไงอ่ะ3แผ่นคุณได้3แผ่นนะแล้วคุณวางไว้หน้าตัวเองอย่างนี้ ทุกคนจะได้คนละ3แผ่นมั่วๆอย่างนี้นะครับแล้วก็วางไว้หน้าตัวเองวางไว้ข้างนอกฉากให้เพื่อนๆเห็นว่าเราได้อะไรบ้างตามนี้นะครับ อ่ะวางไว้อย่างนี้โอเคทุกคนก็วางไว้แล้ว ถัดมาก็คือว่าวางเงินครับวิธีการวางเงินคือข้างหลังฉากเนี่ย ให้เอาเงิน ไปวางไว้ข้างหลังให้ตรงกับแผ่นของเรา โดยที่อย่างน้อยต้องวาง1บาทเช่นผมวางอย่างนี้ จะวางอย่างนี้อ่ะ แปลว่าไอ้แผ่นนี้เนี่ยผมวางตรงกับเงิน1บาทอันนี้ตรงกับเงิน1บาทอันนี้เพื่อนห้ามเห็นนะแล้วก็อันนึงต้องตรงกับขวาน ทุกคนทำเหมือนกันครับทุกคนทำเหมือนกัน ทุกคนทำเหมือนกันทุกคนทำเหมือนกันไม่มีใครรู้ว่าใครทำยังไง แล้วก็เงินที่ยังไม่ได้ใช้ให้ถือไว้ในมือซ่อนไว้ให้อมไว้อย่าว่าเรายังไม่ได้ใช้ จบ step ที่2เลยครับ step ต่อมา step ที่3ก็คือ เปิดฉากแล้วทิ้งขวานแปลว่าอะไรทุกคนเปิดฉากพร้อมกันหนึ่งแบบว่าจัดเสร็จแล้วนะจัดเสร็จแล้วนะหนึ่งสองสามเปิดฉากปุ๊บ ทุกคนเปิดฉากพร้อมกัน ว่าทีนี้ทุกคนจะเห็นแล้วว่าอันไหนของเพื่อนมาที่ตรงกับขวานอันไหนของเพื่อนมาที่ตรงกับเงิน อันนี้คือตัวอย่างนะครับอันไหนตรงกับขวาน โละทิ้งออกจากเกมไปเลย โละทิ้งออกจากเกมคือเอาไปใส่ถุงอย่างนี้ครับปึ๊บเก็บใส่คืนถุงไปแล้วขวานก็วางแยกไว้ง่ายๆง่ายๆทีนี้ก็จะทุกคนก็จะเหลือแค่คนละ2อัน การวางเงินนี่จะเริ่มมีความหมายตอนนี้แล้วครับความหมายคือยังไงเริ่มจาก start player คือคนนี้ สีน้ำเงินเริ่มเป็นคนแรก start player เขามีเงินในมือเหลืออยู่ทั้งหมด3บาท ทุกคนตอนนี้มีสิทธิ์ซื้อแผ่นของเพื่อน ได้คนละ1แผ่นหรือจะใครก็ได้คนละ1แผ่น โดยที่จะซื้อเท่าไหร่ ไอ้เงินที่เพื่อนวางไว้เนี่ยครับคือเขาบอกว่า แผ่นนั้นเขาขายในราคากี่บาท อย่างนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้คนนี้ขอซื้อคนนี้2บาท แผ่นนี้นะชอบแผ่นนี้ซื้อมาวางแยกไว้ จ่ายเขา2บาท นี่อย่างนี้ เจ้าของก็จะได้2บาทคืนที่ตัวเองวางไว้แล้วก็จะได้2บาทที่เพื่อนแจกมาคืนจบ อย่างนี้มาตามคนนี้บ้างคนนี้บอกตอนนี้เขามีเงินในมือ5บาทแล้วไงเห็นนะ5บาทเขาขอซื้อคนนี้อ่ะจ่าย1บาทเอา1บาทไป เอา1บาทที่วางไว้คืนเอาแผ่นมา อันนี้เก็บไว้มาตามคนนี้ คนนี้บังเอิญว่าเขาวางครบ5บาทพอดี วางครบ5บาทเขาไม่เหลือเงินในมือสักบาท ดังนั้นเขาซื้อใครไม่ได้อ่ะจบ ต่อมา ซื้อขายเสร็จปั๊บเราก็มาวางแผ่นที่เราซื้อได้จากเพื่อนเราจะมาวางได้แต่ทีนี้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดูให้ดีมันจะมีแผ่นที่ยังวางอยู่ที่เพื่อนยังไม่ซื้อของเราและจะมีเงินค้างอยู่ แผ่นเหล่านั้นให้ถือว่าเราเป็นคนซื้อครับ ให้ถือว่าเราเป็นคนซื้ออย่างเช่นอ่ะไอคนนี้ถือว่าซื้อแผ่นนี้ไปด้วยแล้วเงิน1 บาทตรงนี้ไปไหนจ่ายคืนหลวงเพราะถือว่าซื้อเองอันนี้ถือว่าซื้อเองอันนี้ให้วางไว้ตรงนี้ คืนมาไอ้นี่ถือว่าซื้อหมดเลย2แผ่นในราคา5 บาท อย่างนี้ครับ แปลว่าตอนนี้สีน้ำเงินจะมี2แผ่นสีเขียวก็มี2แผ่นสีแดงก็มีได้มา2แผ่นทีนี้มันอยู่ในขั้นตอนการประกอบร่างวิธีการประกอบร่างง่ายมาก วิชาศิลปะครับ ให้เอาแผ่นที่ได้ขึ้นมาใหม่เนี่ยมาต่อเข้ากับของเก่า คือต่อเข้ากับปราสาทเก่าของเราอันนี้ วิธีการต่อมีหลักการเดียวกันคือสีเดียวกันให้ต่อด้วยกันเช่นอันนี้คือภูเขาสีดำๆดำๆนี่คือภูเขาอย่างเงี้ยต่อกันได้ถูกต้องสวยงามอย่างเงี้ยต่อได้ อันนี้ต่อได้ สีเขียวต่อสีเขียวอย่างนี้ต่อได้ง่ายไหม สีเขียวต่อสีน้ำเงินกับสีดำต่อกันอย่างนี้ไม่ได้ แค่นี้เองครับทุกคนก็ต่อไปเท่าที่ต่อได้ตามวางแผนตัวเองว่าจะต่ออย่างไงสมมติไอ้นี้ต่ออย่างนี้ทีนี้มันมี keyword อันนึงคือ คุณเห็นไอ้เส้นๆนี้ไหม ไอ้เส้นๆเนี่ยมันแทนถนน ซึ่งไอ้ถนนนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมกันคือคุณสามารถวางอย่างนี้ได้ไงเห็นไหมถนนมันไม่ได้เชื่อมกันมันก็วางได้ ก็คือสนใจแต่สีแต่ไม่สนใจถนน ทุกคนวางจนเสร็จสรรพครับ จนพอสบายใจอันนี้ผมลองวางโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างมั่วๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็อย่างนี้อันนี้อย่างนี้วางไม่ได้อย่างนี้วางได้อย่างนี้ทุกคนต่อเสร็จสรรพเสร็จปั๊บ ก็ถึงเวลา ต่อมาคือเป็นเลข6เลข6เนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้คือนับแต้ม นับแต้มนับยังไงครับก็คือว่า ให้มาดูที่ตรงนี้แล้ว นี่คือตาที่1ราวที่1ถ้าดูข้างล่างให้ดีเนี่ยมันจะเขียนตัว A สัญลักษณ์อักษรตัว A ตัว A คืออะไรมาดูนี่เห็นไหมครับไอ้รูปประตูหน้าต่างที่เราวางจะเสียเนี่ยมันมี A B C D พอดี แปลว่าในตาที่1เนี่ยเราจะเช็คการนับแต้ม condition A อันนี้คือ condition การนับแต้มครับ condition แบบนับแต้มแบบ A condition นับแต้มแบบ A คืออะไรเดี๋ยวผมสอนให้ฟังทีหลังนะแต่ว่าทุกคนก็มาดูตาม condition นี้ว่าที่คุณสร้างไปกับ condition ตรงนี้คุณได้กี่คะแนน สมมติสีน้ำเงินอันนี้สมมตินะได้3คะแนนเราแข่งตรงนี้1 2 3สีเขียวได้2คะแนน1 2สีแดงเก่งมากได้10คะแนนนี่อย่างนี้ แค่นี้ครับจบรอบที่1แล้ว ในรอบที่2เดินดูปึ๊บมาอย่างนี้ เห็นไหมรอบที่2นับแต้มแบบไหนนับแต้มแบบ B แบบ B เราก็นับแต้มแบบ B แบบ B ไปแล้วรอบที่3ปึ๊บอย่างนี้ก็นับแต้มกันต่อไปวิธีเล่นเหมือนเดิมนะแล้วก็นับแต้ม เห็นไหมอันนี้แต้มแบบ A C A C แปลว่าอะไรรอบที่3เนี่ยมันนับแต้ม2แบบพร้อมกันเป็นคอมโบ ทีนี้มันจะมีสิ่งที่แตกต่างไปนิดนึงนะครับตอน การแจกเงิน step ที่1 Step ที่1เนี่ยอย่างที่ผมบอกให้ฟังไปว่านับแต้มจากได้เงินจากปราสาทเราเขียน5บาทเห็นไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอเริ่มรอบที่2เป็นต้นไปเนี่ย บ้านเมืองเราจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาจะให้ดูว่าจะได้เงินเพิ่มด้วยนะคืออย่างเช่นสีแดงตัวนี้เนี่ยผมขอหยิบสีแดงมาอยู่ใกล้ๆให้ทุกคนดู สีแดงเนี่ยครับ มันมี5บาทของตัวเองที่ปราสาทไม่พอถนนที่ออกจากบ้านเข้าไปเนี่ยถนนที่ออกไปเนี่ยติดกับ ถังบาเรลที่มีเลข1บาท นึกออกปะอย่างนี้ แปลว่าในการรอบที่2เป็นต้นไปทุกครั้งที่เขาได้เงินเขาจะได้5บวก1เป็น6บาทอันนี้5บาทอันนี้6บาทเขาจะได้ refill เยอะขึ้น แปลว่า step การ refill ตรงนี้จะเท่ากับปราสาท5บวกกับถนนที่มีบาเรลถ้าในกรณีนี้ เขาเป็นอย่างนี้เลยล่ะ นี่ถ้าสีแดงวางอย่างนี้ปุ๊บสีแดงก็จะได้เงิน5ถนนต่อไปเห็น6ถนนต่อไปเห็น7สีแดงได้7บาทอย่างเงี้ยนะครับในตอน refill แต่ถ้าเกิดเขาต่ออย่างนี้ล่ะนี่อย่างกลับไปรูปนี้ใหม่ ไอ้ถังบาเรลวันนี้ถนนเนี่ยยังไม่ชี้เข้าเมืองแปลว่าเขาได้แค่5บวก1เท่ากับ6บาท การ refill แบบที่1นะครับก็จะ refill ด้วยคือ5ปราสาท5บวกบาเรล1 refill ที่2คือถ้าคุณเริ่มมาถึงราวที่3เป็นต้นไปคุณจะเห็นสัญลักษณ์เลข1เลข2เลข3เลข4บาท เป็น1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อถึงราวนี้เป็นต้นไปตอนจังหวะ refill นอกจากจะเป็นปราสาท5บวกบาเรล1แล้ว ยังเป็นว่า คุณมีคนนำคุณอยู่กี่คน เช่นจังหวะนี้สีเขียวมีคนนำเขาอยู่ตรงนี้นะนี่คือดูจากแต้มนะดูจากคะแนน สีเขียวบ๊วยมีคนนำ1คน2คนสีเขียวได้ refill พิเศษ2บาทข้อหาบ๊วย สีน้ำเงินมีคนนำ1คนสีน้ำเงินได้1บาทข้อหาบ๊วย แต่ว่าสีแดงไม่ได้เพราะว่านำทุกคน ถ้ามารอบนี้คนนำคนละ2แปลว่าสีเขียวจะได้ทันทีทั้งหมด4บาทแต่ถ้าเป็นรอบนี้ล่ะรอบสุดท้ายสีเขียวบ๊วยมีคนนำ2คนสีเขียวได้ไปเลย8บาท ตามนี้ครับอ่ะเรามาสรุป flow เล่นอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือเราจะ ปึ้ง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 วางอย่างนี้วางอย่างนี้วางอย่างนี้ เริ่มต้นแจกเงินก่อนคนละ5บาทนะครับแจกเงินก่อนคนละ5บาทเสร็จปั๊บจั่วจากถุงคนละ3แผ่น จั่วจากถุงคนละ3แผ่นเสร็จปั๊บเอาขวานวางไว้ข้างหลัง1อันต้องเราวางเงินลงไปวางเงินหลังอันเท่าไหร่ก็ได้แต่ทุกอันจะต้องอย่างน้อยมีเงิน1บาท แล้วก็เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกันเสร็จปั๊บเริ่มจาก start player start player อ๋อลืมเล่าไปทุกๆครั้งที่เปลี่ยน turn ไปอย่างนี้เนี่ยนะครับทุกครั้งที่เปลี่ยน turn ขึ้น turn ใหม่ start player จะเปลี่ยนไปทีละคน start player จะวนไปเรื่อยๆนะครับจะผัดกันเป็น start player มาอันไหนตรงกับขวาเราทิ้งออกจากเกมไป แล้วเราเอาเงินที่เหลืออยู่ในมือซื้อของเพื่อนถ้าเพื่อนวางเงินไว้เท่าไหร่อย่างเช่นในคนที่วางไว้1บาท กับอันนี้1บาทจากอันนี้ เราก็ซื้อได้โดยที่จ่ายเงินเพื่อนปึ้งเพื่อนได้เงินของเก่าตัวเองคืนได้เงินที่เราให้ไปคืนแล้วเอาแผ่นนี้เราบองไปของเรา เมื่อทุกคนซื้อขายคนละ1แผ่นเสร็จแล้วซื้อของใครก็ได้ ของที่เหลืออยู่ถ้าไม่มีใครซื้อของเราเราต้องซื้อเองบังคับซื้อเอง แล้วก็เอามาวางต่อเข้ากับปราสาท step ต่อมาคือวางต่อเข้ากับปราสาทต่อกับปราสาทก็ต่อให้เป็นวิชาศิลปะที่สวยงามเสร็จแล้วนับแต้มตาม condition นี้ ทีนี้ ตอนจบเกม มันมีการนับแต้มพิเศษครับ การนับแต้มพิเศษที่1คือนอกจากจะนับแต้มไอ้ A B C D จนจบเสร็จแล้วนะใครได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะสมมติได้กันมาเท่านี้แล้ว5 บาททุกๆ5 บาทมีค่าเท่ากับ1คะแนน นับเงินเลยครับทุกๆ5 บาทมีค่าเท่ากับ1คะแนนถ้ามีแค่4 บาทอด อันที่2สิ่งที่นับแต้มคือสัญลักษณ์รูปเห็นไหมมันเป็นรูปโล่โล่อย่างเงี้ยแปลว่าอะไร ถ้าในเมืองของเรามีรูปโล่นี้อยู่โล่ตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์พิเศษเป็นบวกแต้มโบนัสไอเนี่ยมันบอกว่าทุกๆแกะ2ตัวได้1แต้มถ้าคุณมีแกะ2ตัวคุณก็เลยเอาไปเลย1แต้มก็นับแกะเอาอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยเห็นไหมมันมีคำว่าคูณ2ด้วย คูณ2แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าไอ้แผ่นป้ายนี้เนี่ยอยู่ในโซนที่ complete แต้มคูณ2โซน complete แปลว่าอะไรโซน complete แปลว่าโซนที่มันแบบปิดหมดอะอย่างไอ้นี่อยู่โซนสีเขียวมันถูกล้อมที่สีอื่นถ้าจะนิยามง่ายๆนะ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน แหมได้พอดีเลย โซนสีเขียวตรงนี้ที่มีแผ่นป้ายอยู่สีเขียวถูกล้อมด้วยสีอื่นทั้งหมดเป็นโซนปิดอย่างนี้โซนจะไม่ complete อย่างนี้โซน complete แล้วโซน complete นี้จากแกะ2ตัว1คะแนนจะกลายเป็นแกะ2ตัว2คะแนนตามนี้ครับจบเกมใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะถ้า แต้มเสมอกัน เช่นแต้มเสมอกันใครเงินเหลือในมือเยอะสุดคนนั้นชนะครับ ครับมาดูความหมายของไอ้ตัวคะแนนแต่ละอันกันนะครับอันนี้คือถ้าเกิดเราสามารถสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้อย่างนี้เนี่ยได้2คะแนนต่อสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส2อัน1 2อย่างนี้เนี่ยเราได้4คะแนน ตัวต่อมาครับ อันนี้ง่ายแกะใครมีแกะแกะตัวละคะแนนอันนี้ง่ายมาก อันนี้คือ ถ้าเราสร้างแล้วมันเป็นแบบแนวตั้งอย่างเงี้ยซึ่งมีขนาดอย่างน้อย3 stack ขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างรูปเมื่อกี้ใช้ซ้ำได้นี่อย่างนี้1 2 3นี้มีกี่แถวถ้ามีแถวได้แถวละ3คะแนนอย่างเงี้ยผมได้6คะแนน นี่คือรูปนี้ครับนับถนนอันนี้คือถนนที่ต่อเข้าเมืองมีถนนกี่มีแผ่นต่อเข้าเมืองกี่แผ่นนับแผ่นละ1คะแนนตามถนนที่ต่อเข้าเมือง อันนี้คล้ายๆถนนเมื่อกี้แต่ต้องเป็นถนนที่มีควายควายที่เข้าถนนและเข้าเมืองได้ตัวละ2คะแนนควายบนถนนที่เข้าเมืองงงไหมไม่งงควายบนถนนที่เข้าเมืองได้ตัวละ2คะแนนอันต่อมาครับอันนี้เป็นแบบทะเลสาบเป็นทะเลสาบที่ complete ทะเลสาบที่ complete ที่ไซส์ใหญ่ที่สุดอย่างอันนี้มีไซส์1 2 3 4ใช้ไซส์4แผ่นกับไซส์2แผ่นเรานับไซส์4แผ่นได้นับแผ่นละ2คะแนนก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 8คะแนนเราจะว่าแผ่นที่ใหญ่ที่สุดแผ่นกลุ่มเดียวกันก็คือแข่งกันเยอะอันนี้คือมีถังบาเรลเข้าเมืองเยอะที่สุดอันนี้คือมีเงินเยอะสุดอันนี้คือมีเรือเยอะสุดใครมีเยอะสุดได้3คะแนนไอ้5คะแนนใครมีระดับ2ได้2คะแนนแต่ถ้าเกิดที่1มีเสมอกันหลายๆคนที่1ได้5ทุกคนที่2อดแต่ถ้าเกิดที่2มีหลายๆคนที่2ได้คนละ2เท่ากันหมดแต่ในกรณีนี้ที่2เนี่ยจะต้องมีนะแบบว่าถ้าที่1มีเรือ5มีเรือแต่ที่2มีเรือ0เนี่ยเรือ0ไม่นับนะต้องอย่างน้อยต้องมีอย่างน้อยต้องมี อ่ะจบครับ ต่อมาคือ โซนที่ complete ถ้าเจอสัญลักษณ์สีเหลืองๆเป็นวงๆนี่คือโซนที่ complete โซนที่ complete ถ้าในโซนที่ complete ประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้าง 3 อย่างนี้เนี่ยเซตหนึ่งได้ 5 คะแนน ถ้ามี 2 เซต10 คะแนน สัญลักษณ์นี่คือในโซนภูเขาในโซนภูเขาของเรามีตึกสีขาวๆเนี่ยถ้ามี 1 ตึกได้ 1 คะแนน ถ้ามี 2 ตึกได้ 3 คะแนน ถ้ามี 3 ตึกได้ 6 คะแนน ถ้ามี 4 ตึกก็ได้แค่ 6 คะแนน ก็คือต้องแข่งกันสร้างไอ้สีขาวๆเนี่ยบนภูเขา สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของ การได้แต้มที่ว่ามีแกะหรือควายอยู่ติดฟาร์มนะครับ ก็คือว่าถ้ามีแกะหรือควายอยู่แผ่นที่ติดกับฟาร์ม ฟาร์มคือรูปอย่างนี้ อาจจะอยู่ช่องเดียวกันก็ได้หรือช่องข้างๆก็ได้ ได้ตัวละ1คะแนนครับ อันนี้คือนับ complete area complete area เรามีกี่โซน ในที่เราทำได้ complete กี่โซน โซนละ 1 คะแนนอย่างนี้ นี่สีเขียว complete ได้ 1 นี่ได้ 1 นี่ 1 อย่างเงี้ยได้ 3 คะแนน นับจำนวนโซนที่ complete ที่เราทำได้ อันนี้จะคล้ายๆเมื่อกี้แต่เป็นโซนที่ complete ซึ่งขนาด 3 แผ่นเป็นอย่างน้อย เห็นไหมสีเขียวนี่ 1 2 3 3 แผ่น ถ้าเรามีโซนที่ complete size ขนาด 3 แผ่นได้โซนละ 3 คะแนน อันนี้นับภูเขาที่ complete ลูกละ 2 คะแนนครับ อันสุดท้ายครับก็คือทะเลสาบ ทะเลสาบที่มีอย่างน้อย 1 เรือและ 1 ประภาคาร ทะเลสาบที่มีอย่างน้อย 1 เรือ 1 ประภาคารอย่างนี้จะได้ 3 แต้มต่อทะเลสาบครับ ตอนนี้ทุกท่านก็คงเล่น Isle of Skye เป็นแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยก็ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากมากนะ ในแง่ตัวกฎ แล้วก็แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเกมที่แบบกึ่งๆจิตวิทยานิดนึงไงที่เราจะต้องแบบ manage เงินเดาใจเพื่อนกักเพื่อนคำนวณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะกฎไม่ยาก แต่มัน provide ให้เราสามารถคิดได้ลึก เกมนี้เล่นซ้ำหลายรอบผมว่าไม่เบื่อ เพราะว่ามันแบบมันไม่ได้แบบ mechanic มันไม่ได้รับลึกล้ำไงแต่ว่าไอ้ความลึกล้ำอ่ะคือการที่ต้องเดาใจเพื่อนต้องเก่งต้องประเมินราคาต้องประเมินสถานการณ์ แล้วก็มันยังมีลูกเล่นที่หลากหลาย คือมันไม่มีแบบเท่าที่ลองเล่นมาหลายรอบมากแล้วเนี่ยนะมันยังไม่เจอแบบสูตรไม่ตาย คือการตั้งราคามันไม่ได้ตายตัว คือข้อดีของเกมนี้เนี่ย คือบางเกมเนี่ยที่เป็นเกมเกี่ยวกับการประมูลการตั้งราคาเนี่ยเราพบว่า เรารู้ว่าของชิ้นเนี้ย ถ้าเราคำนวณได้เนี่ย เรารู้เลยว่าจะต้องตั้งราคา ซื้อขายกี่บาทอยากประมูลได้กี่บาทแต่เกมเนี้ยซื้อต้องซื้อ30บาท ซื้อ31บาทขาดทุน ซื้อ29บาทกำไร เพราะทุกคนรู้ว่าของชิ้นไหนควรจะซื้อจะขายได้ราคาเท่าไหร่ value มันชัดเจนเนี่ย เกมมันก็ไม่สนุกสำหรับผม เพราะว่ามัน dry ทุกคนรู้หมดแล้วว่าเท่าไหร่ แต่เกมนี้เนี่ยมัน ไม่เป๊ะขนาดนั้นทำให้เวลาประมูลแล้วเนี่ย การตั้งราคาเนี่ย มันจะ diff ไป diff มาเพราะมันอยู่ที่คนมีเงินเหลืออยู่ในมือเท่าไหร่ คุณอยากได้ยังไง คุณวางแผน long term short term อะไรยังไง เพราะว่าเล่นไปเล่นไปแต่ละคนก็จะมีความต้องการในสิ่งต่างๆ ไม่เท่ากัน แต่ว่าขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่เท่ากัน แต่เราก็สามารถพอคำนวณได้ว่าอะไรจะเกิดแต้มกับเราสูงสุด แล้วเพื่อนอยากจะได้ตัวไหนที่สุด ดังนั้นมันก็จะพอแบบเหมือนจะเล็งได้ แต่มันก็เล็งได้ไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็โอเคดี เกมนี้จุดอ่อนนะถ้าถามผม คือคนที่เล่นในวงกับเรามันต้องทันกันหมด ถ้าไม่มีใครทันกันมันก็ไม่สนุก ถ้าเราไม่ทันเพื่อนอยู่คนเดียวคนอื่นเขาแบบไปกันไหนก็ไหนเลยเราเพิ่งเล่นครั้งแรกไม่ทัน เราก็ไม่สนุก ถ้าทุกคนเขาไม่ทันกันมีเรางงเราเล่นเป็นอยู่คนเดียวเลยทุกคนเพิ่งเล่นใหม่เราก็แบบ ไม่สนุกเพราะมันเหมือนเล่นดัมมี่เล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า มาเขาวางกันมั่วๆเขาวางกันยังไม่เป็นอ่ะมันก็ไม่ฟินดังนั้นจุดอ่อนของเกมนี้คือทุกคนที่เล่นต้องทันกัน หรือเราต้องเท่ากันคิดทันกันแต่ถ้าเกิดเขาทันกันเท่ากันโอเคหมดผมว่าถือว่าเป็นเกมที่ ไม่แย่โอเค เหมาะกับใครเหมาะกับ คนที่เล่นเกม gateway มาเยอะๆแล้วเกมนี้นะแล้วก็อยากจะลองไปเล่นเกม ยากขึ้นแต่ยังไม่อยากเกมยากมากเอาแบบเริ่มยากอันนี้เหมาะสำหรับผู้อยากลองเล่นเกมเริ่มยาก แล้วก็มีเวลาเล่นไม่เยอะต้องการแบบกระชับกระชับจบไวจบไวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกมนี้มันจบภายใน1ชั่วโมงแต่จริงๆถ้าเล่นอย่างคล่องๆมันก็ไม่ถึงชั่วโมง ก็แนะนำให้ไปลอง พิจารณาเกมนี้ไว้ในใจว่าอยากจะเก็บสะสมเข้าบ้านหรือเปล่าแต่ผมสะสมแล้วเย้ โอเคครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ